ค่ะคุณลุงคะอ่าแม่น้ำบางปะกงสายนี้นะคะระดับน้ำอ่ะสูงขึ้นทุกวันไหมคะ
ทุกวัน
สูงขึ้นทุกวันเลยใช่ไหมคะ
สองสามวันเนี่ยขึ้นทุกวันนะ
อ่าคุณลุงหวั่นวิตกกลัวน้ำจะเข้าท่วมบ้านเรือนไหมคะ
ก็ มีบ้าง
ตรงนี้เป็นเป็นของเขตรับผิดชอบของใครคะ
อันนี้อ่ะ
ค่ะ
ฝั่งน้องของหมู่สาม ฝั่งอันนี้หมู่สองตำบลบ้านทามฝั่งนู้น
เป็นของตำบลบ้านทามนะคะ
ครับผมฝั่งนี้นะ
ค่ะ แล้วคุณลุงอ่าใช้ชีวิตประจำวันคือต้องผ่านถนนเส้นนี้ผ่านผ่านตรงนี้ตลอดใช่ไหมคะ
ผ่าน ใช่
คุณลุงจะมีอะไรฝากให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือไหมคะ
ก็ไม่มีอะไรหรอกก็ น้ำยังไม่มาเนาะ ถ้ามาแล้วมีมี ช่วย
ค่ะต้องขอขอบคุณคุณลุงมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ผม